มันอยากจะโกนออกไปว่ากะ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 ฮิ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 ฮะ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 กะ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  กะ กะกะ กะกะ กะ กะกะ กะกะออกมาเต้นแรงออกมาเต้นกะออกมา กะ กะกะ กะกะ กะ กะ กะกะออกมาเต้นแรงออกมาเต้นกะออกมา กะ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 ฮิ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 ฮะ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 ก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 ะฮิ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 ฮะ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 กะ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 
เยี่ยมมากครับเพลงสุดท้ายครับถังครับเตรียมตัวเลย ช่วยถังเลยสามสองคนสองคน
ได้ค่ะขอผู้ชายคนผู้ชาย
ช่วยถังสองคนช่วยถังสองคน
ขอผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ช่วยเป็นแบบ เดี๋ยว
ผู้หญิงตรงกลางใช่ไหม เท เท เทโหลดมานี่
เริ่มแล้วนะ
ครับ
3 2 1ไป
กลับละกลับน้องละ
ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมถึงไปมีลาสักครั้ง
ดีมากครับ เอาเลยเอาเลย
ดูไป เป็นมือดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้
คนอื่นยิ่งอ่อนยิ่งร้ายยิ่งลึกยิ่งดีก็คงต้องยอมคนอื่นแต่ตามอะไรก็คงไม่เคย
ที่นอน ลงทะเล ยิ่งโอละเฮ ได้ยินเสียงคนบนเปไม่มีวี่แววว่าใครจะมา จะนอนก็นอนไม่หลับในตาต่อตาก็ใครต่อใคร แต่คงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครตลอดทั้งคืน จะนอนก็นอนไม่หลับต้องตาต่อตาก็ใครต่อใคร แต่คงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครตลอดทั้งคืน จะนอนก็นอนไม่หลับต้องตาต่อตาก็ใครต่อใคร แต่คงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครตลอดทั้งคืน
โอเคครับไปเก็บของ
แตงไทยมาอยู่นี่นะ
ไอ้กระเป๋าของใครอ่ะ ม่วงเห็นโทรศัพท์พี่ปะ
เอป่ะ
เป่าพี่เอปะเนี่ย
ฮะเฮ้ยเอาหมีไปไหม
เป่าพี่เอ
ทุกคนใครเอาขวดน้ำมาเอากลับด้วยนะคะ
อ้าวชิบหายแล้ว
รับผิดชอบของตัวเอง
เขาเน้นมา
21ของพี่เต้ย
เฮ้ยใครบอกแล้ว
ไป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 
ทำเมาๆหน่อยนึง
อัมโบเดเบ
จริง เหยียบแล้วก็อย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไรอ่ะ
เฮ้ย ไหนครับ
เรียบร้อยละ
ได้ครับขอบคุณครับ
โมหาไง
เอาดิ
โอ้ยโมก็งงอะไรของโมเนี่ย
ของใครเนี่ยลืมไว้บุ๊กหน้าเลยเมื่อกี้ที่พี่หยิบมา
เปิดไฟให้มันสว่างสลิมสลีสเลสเล